จากจันทบุรีนะคะไปกันที่จังหวัดตราดกันบ้างนะคะ เกษตรกรตำบลท่าพริกจังหวัดตราดค่ะ เขาได้ปลูกแตงโม พืชหมุนเวียนระยะสั้นนะคะ หลังจากการทำนาเผยว่าเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย และก็สามารถสร้างรายได้ดีๆด้วยค่ะ นายสำรวยรัตนพิทักษ์ค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในตำบลท่าพริกอำเภอเมืองตราด เก็บเกี่ยวผลผลิตแตงโมที่ปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่หลังฤดูทำนาในพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านตรอกแซงตำบลท่าพริกค่ะ ก่อนที่จะนำไปตั้งแผงขาย ริมถนนสายสุขุมวิทช่วงตราดคลองใหญ่ พร้อมกับได้เปิดเผยนะคะว่า ตนเองปลูกแตงโมเป็นพืชหมุนเวียน หลังฤดูการทำนา โดยปลูกแตงโมพันธุ์กินรีในเนื้อที่สามไร่ค่ะ เนื่องจากแตงโมเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ปลูกในช่วงหน้าแล้ง โดยจะรดน้ำเพียง สาม วันครั้ง สำหรับการปลูกแตงโม จะทำการยกร่องหยอดเมล็ด ระยะห่างต่อต้น ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ เมื่อต้นเจริญเติบโตได้ประมาณ สี่ ข้อ ก็จะทำการตัดยอด เพื่อที่จะให้เถาแตงโมนี่แตกยอดหลายยอด ทำให้หนึ่งต้นแตกแขนงได้ถึง สี่ แขนง ทำให้จำนวนลูกเนี่ยมากขึ้น แต่เมื่อลูกแตงโมติดผล ก็จะปลิดผลที่ไม่สมบูรณ์ออก เพื่อให้แตงโมที่สมบูรณ์แขนงละ หนึ่งถึงสอง ผล ระยะการปลูกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันค่ะ ก็สามารถเก็บผลได้ ลงทุนเพียง เจ็ดพัน บาทต่อไร่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึง สาม ตันต่อไร่ค่ะ โดยปลูกแตงโมสลับกันกับการทำนา และตั้งแผงจำหน่ายริมถนนสุขุมวิท ช่วงตราดคลองใหญ่ บ้านตรอกแซง ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองตราดค่ะ จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้นด้วยค่ะ สร้างรายได้กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อไร่ อย่างไรก็ตามนะคะ เทคนิคในการทำให้แตงโมมีรสชาติที่หวานก็คือ ก่อนเก็บผลประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จะงดให้น้ำโดยเด็ดขาดค่ะ